วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำน้ำหมักของกากน้ำตาลค่ะ ส่วนผสมของน้ำหมักกากน้ำตาลเราก็จัดหา หัวเชื้อใหญ่เลยก็คือกากน้ำตาลนะคะ ก็คือเหมือนกับ อี เอ็ม อะไรพวกนี้ค่ะ ใส่ ผสมไปในนี้นะคะ ผสมจะมีหัวเชื้อก็คือตัวนี้ค่ะ หัวเชื้อที่เราทำหมักไว้นะคะ เป็นหัวเชื้ออันนี้ พอทำนี้เสร็จเราก็เทใส่ในถัง ส่วน ส่วนผสมก็คืออ่า ส่วนหนึ่งของกากน้ำตาลหัวเชื้อใหญ่สุดเลย ก็คือจะมา ประมาณคืบหนึ่ง แล้วก็เราก็จะใส่กากน้ำตาลตรงนี้ไป นะคะ พอใส่ตรงนี้ไปปุ๊บ แล้วก็คนคนคนให้มันเข้ากัน ส่วนอันนี้ก็คือล้างขวดภาชนะให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่น้ำเปล่าบริสุทธิ์ลงไป เติม แต่อย่าใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะเราจะต้องใส่กากน้ำตาลลงไปอีก ถูกไหมคะ มันจะทำให้ล้น โอเค เราพอประมาณนะคะ พอประมาณในตรงนี้ ทำไปเรื่อยๆ ผสมเสร็จแล้วก็ ใส่ ว้าว จะไล่แมลงวัน แล้วก็ส่วนที่สำคัญก็คืออ่าไล่แมลงวันเสร็จแล้วปุ๊บ จะเป็น ผสมเป็นปุ๋ย ได้ค่ะ ทำเป็นปุ๋ย รดน้ำต้นไม้ ส่วนผสมของการรดน้ำต้นไม้ก็คือเอ่อเศษหนึ่ง ส่วนสี่ของหัวเชื้อที่เสร็จแล้ว เนาะ ชุบ โอเค ใส่พอประมาณนะคะ วิธีการเก็บเอาไว้ก็คือให้ได้เจ็ดวัน เจ็ดวันนี้เราก็เปิด แต่การวิธีการเปิดอย่าเปิดแรงนะคะน้องเขาจะฟู่ขึ้นมาค่ะ โอเค ใส่พอประมาณเนาะ เติมน้ำหมักให้ไปเรื่อยๆนะคะ พอประมาณ เพราะอันนี้ก็คือทำไว้นานแล้ว วันนี้ก็ทำให้เห็นวิธีการ ไล่แมลงวันดีที่สุดนะคะ เพราะที่บ้านเลี้ยงน้องหมาน้องแมว แมลงวัน ใช้ได้ดีเลย โอเค เติมไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด อันนี้ก็ได้ ส่วนที่จะเก็บไว้ทำไว้นั่นในวิธีการหมักเขาก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ถึงจะนำมาใช้ได้นะคะ หนึ่งอาทิตย์ ของการผสม โอเค วิธีการง่ายๆค่ะ เพียงแค่หากากน้ำตาลสรรหา ไปจับจ่ายได้ค่ะ ง่ายๆนะคะ อันนี้ใส่เยอะไปหน่อย โอเค ยกยกยกถังละ โอเคทำเกินแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะมาต่อกันอันนี้ก็คืออ่ะยังยังไม่หมดทำน้อยไปหน่อยนี่ค่ะ หัวเชื้อจากอันนี้นะคะแล้วก็นี่ มาใส่นี้แล้วเราก็ แป๊บหนึ่ง อ่าต่อต่ออันนี้ก็คือมา ผสมเพิ่มมันไม่พอ <laughs> ก็เลยผสมคนๆนะคะเห็นไหมคะหัวเชื้อของน้ำตาล หอมค่ะมีกลิ่นหอมมากๆเลย คนไปให้เข้ากันผสม หัวเชื้อเนี้ยก็อย่าเปิดอย่ารีบเปิดนะคะเวลาเขาเป็นแล้วก็ หมักได้ที่แล้วประมาณเจ็ดวันค่ะถึงจะนำมาใช้ได้นะคะไล่ แมลงสาบแมลงวันและอีกอย่างหนึ่งสำคัญอีกบอกอีกแล้วก็คือ รดน้ำต้นไม้ ผสมผสานก็เศษหนึ่งส่วนสี่ในการรดน้ำต้นไม้อย่าใส่พรวดๆนะเพราะว่าต้นไม้ซิจะ จะตายนะคะ เห็นไหมคะ นี่ แวบ ประโยชน์มากมายเลยค่ะ กลิ่นหอมด้วยเห็นไหมคะกลิ่นหอมของกากน้ำตาลของ อี เอ็ม นี่ พอตรงนี้เข้ากันแล้ว น้ำที่เราผสม อ่าพอได้ที่ใช่ไหม แป๊บหนึ่งอีกก็อีกแป๊บหนึ่ง โอเคอันนี้เราก็ได้เลิกแล้ว เทลงไปเลยเหมือนเดิมค่ะน้ำเปล่า ประปอประมาณกะกายเกณฑ์เอาไม่ให้ล้นเท่านั้นเอง ทำจนกว่าจะ อันนี้เผอิญที่บ้านหมดแล้วก็เลยมาทำแล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆให้วิธีการทำน้ำหมักเนาะ ประโยชน์เยอะนะที่บอกให้ เข้มข้นมากใส่เยอะผสมส่วนพอประมาณนะเขาจะได้เข้มข้น เวลาเขาได้ที่แล้วก็กดตรงขวดก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะดูว่าเขามันขวดจะแข็งค่ะ ไม่เอา อีกหนึ่งขวด ใส่ไปโลด เข้มข้นมากเห็นไหมคะ โอเค ก็ปิดฝา ได้เวลาก็ปิดฝาค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็เรียงเอาไว้นะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่มารับชมคลิปวิธีการทำน้ำหมักจากกากน้ำตาล สรรพคุณไล่แมลงวัน รดน้ำต้นไม้ สำคัญที่สุดมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ไม่อับ เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆ แล้วติดตามกันต่อนะคะ ขอบคุณ ที่มาเป็นกำลังใจกดไลค์กดตาม ติดตามให้กับธนพรเรื่องเล่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีมีชัยโชคดีกันทุกทุกท่านค่ะ ขอบคุณ